คุยได้เลยครับคุยได้เลย
พร้อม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 ครับ
โอเค เป็นไงบ้างครับกิจกรรมที่จบไป มีอะไรจะพูดกันไหมครับทั้งสองฝั่งมันมากครับมันมากครับ
สนุกดีครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
สนุกครับ ครับครับครับสนุกครับ
สนุกครับสนุกครับขอบคุณครับ
ครับเจอกันรอบหน้าครับขอบคุณครับแค่นี้แหละครับ
อุ้ย
โอเค
เฮ้ยมึงฟังกู
สวยนะ
มานี่ก่อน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  มึงฟังกูดีๆนะมึงฟังกูดีๆมานี่ก่อน
ฟังอยู่พี่
อุ้ยสวยนะตอนเขาไม่คุยด้วยนะกูบอกเลย
ทรง ทรงเนี้ยทรงแค้นทรงนี้ทรงแค้นแต่กูไม่หวั่นหรอก เพราะกูนอน
ไอ้ตัวนั่นตัวอะแต่ไม่ใช่เราเว้ย
กูบอกกูไม่หวั่นเหมือนกันกูลงไปเล่นอยู่ดาว
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGB Studio นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะเราจะพาทุกคนเนี่ยไปติดตามชมกิจกรรม All Star Arena นะครับก็เป็นคู่ระหว่าง SMD All Star พบกับไลลักษณ์ Star Town เนาะก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากชมมากๆสำหรับคู่นี้สำหรับ SMD All Star เองเนี่ยก็เป็นทีมที่รวมระดับหัวหัวของแก๊งใน Star Town เนาะ SMD เองเนี่ยในทีมนะก็จะมี SMD มี Diamond Head มี Over มี Hiroshi ประมาณนี้นะครับผมหลักๆใน SMD All Star นะครับก็สำหรับคู่นี้ก็ต้องมาเล่นในบ้านของเสียไม่ได้ All Star นะครับในรอบต่อไปเนี่ยก็ต้องไปเล่นในบ้านของไรลักษณ์ก็โอเคเมืองเดียวกันนี่แหละนะครับผม Star Town นะครับสำหรับคู่นี้ผมต้องบอกตามตรงนะผมอยากชมมากๆสำหรับคู่นี้เนาะก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กันแหละว่าไรลักษณ์เนี่ยเป็นแก๊งที่ผ่านเข้ารอบมาได้แบบง่ายดายแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เต็งแชมป์ผมยกให้เป็นลำดับที่1เลยแล้วก็หลายๆทีมเนี่ยไม่อยากจะมาเจอไรลักษณ์นะครับผมถ้าเลี่ยงได้ก็อยากจะเลี่ยงนะครับผมสำหรับไรลักษณ์เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนไม่อยากเจอ แต่เสียไม่ได้ All Star เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่ผมมองว่าน่าจะเบียดสู้กับไรลักษณ์ได้แบบสูสีนะผมคิดอย่างนี้นะแต่มาเจอกันจริงๆเนี่ยไม่รู้แหละว่าจะเป็นไงแต่ในความรู้สึกผมรู้สึกว่าเสียไม่ได้ All Star เนี่ยมันรวมของหัวแก๊งมาไงแต่ละแก๊งเนี่ยแล้วก็แต่ละคนก็ มีวิธีการเล่นมีรูปแบบที่คือรู้มือกันอะ หลายๆคนรู้งานนะครับเอาง่ายๆเลยรู้งานตัวหลักๆอะแล้วก็มี skill play ที่เก่งมองว่าพอจะเบียดกับ rairak ได้แน่นอนสำหรับคู่นี้หลังจากที่ได้ชมนะผมกิจกรรมของ2คู่นี้เนาะก็มี3 fight หลักๆให้ได้ชมเราต้องบอกว่าเป็นอะไรที่โอ้โหโคตรมันแต่ละ fight นะผมรู้สึกว่า fight 2กับ fight 3เนี่ยเดือดมันมากๆ fight แรก อาจจะดูจบเร็วไปนิดนึงนะผมเรามาพูดกันว่าเป็นยังไงบ้างนะผม fight แรกกับ fight 2เนี่ยสถานที่ fight เดียวกันเลยนะคือหน้าคุกไฮเวย์หน้าคุกนะผมส่วน fight 3เนี่ยสนามบินค่ายทหารนะครับก็ต้องบอกก่อนว่า fight แรกที่บอกว่าจบเร็วเนี่ยผมมองว่าหลังบ้านของเสียไม่ได้นะผมตัวปืนหลังบ้านเนี่ยน้อยไปแล้วโดนตลบหลังก็คือ rairak พยายามวาง EMP เป็นวงกว้างเลยพอวางวงกว้างเนี่ยปืนบนรถเนี่ย เข้าไปยิงยากนะผมก็คือต้องลงเล่นนั่นเองแล้วทีนี้ในหลังบ้านของ rairak ตัวปืนของเสียไม่ได้ไม่ค่อยได้โฟกัสหลังบ้านของ rairak สักเท่าไหร่ใน fight แรกคือ rairak สามารถเอาศพออกไปได้ง่ายๆเลยขณะเดียวกันเนี่ยปืนของเสียไม่ได้หลักๆเนี่ยจะอยู่บริเวณหลัง fight ตัวเองแล้วก็กระจายไล่ปืนบนรถของ rairak แต่ปืนในวง fight เนี่ยก็มีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะจากที่ดูใน fight แรกอ่ะพอหลังบ้านของตัวเองโดนปืนของ rairak มาตลบอีกทีนึงสังเกตไหมปืน rairak จะลงมาจังหวะช่วง ท้ายๆละจะเข้ามา 4-5 คนเลยเข้ามากดหลัง fight ของ ทางด้านของเสียไม่ได้นะผมในขณะเดียวกันเสียไม่ได้เนี่ยไม่ได้ทะลุหรือดันเข้าไปในบ้านของ rairak เลยนะผมก็เลยโดนไปใน fight แรกเนี่ยอาจจะดูแบบจบเร็วไปผมก็แปลกใจนะ fight แรกมันดูแบบเฮ้ยจบเร็วไปหน่อยมันน่าจะมันกว่านี้ในความรู้สึกผมนะแต่ปรากฏว่าจบเร็วเกินไปนะครับ fight แรกก็โอเค อาจจะพลาดในฝั่งของเสียไม่ได้ทีนี้มามี fight 2จุดเดิมแล้ว fight 2 fight 2เนี่ยผมบอกเลยว่าโหโคตรมันนะผมโคตรมัน จังหวะลงเสียไม่ได้อาจจะดูเริ่มต้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะถ้าดูมุมมองของ All Star Arena นะจะดูว่าสีชมพูเนี่ย เกินช่วงแรกเลยนะผมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยปืนเสียไม่ได้เนี่ยทำหน้าที่ได้ดีคือไปป่วนหลังบ้านของ rairak ทำให้ปืน rairak เนี่ยเล่นยากนะผมเล่นยากมาก fight 2สังเกตว่าเสียไม่ได้โดนไปละช่วงแรกแต่ทีนี้กลับขึ้นมาใหม่นะผมกลับขึ้นมา และก็พยายามที่จะเอาศพของ rairak ออกขณะเดียวกันเนี่ย rairak ก็พยายามที่จะรีกลับมาคือจะกลืน rairak แต่ rairak ก็พยายามที่จะรีขึ้นมาแล้วจะกลืนกลับพอกลืนกลับเนี่ยต่างฝ่ายก็ต่างที่เท่ากันละ นี่ก็มาวัดกันช่วงท้ายกลายเป็นว่าปืนของ rairak น้อยไปละช่วงนั้นโดนปืนของเสียไม่ได้กดน่าจะเป็นในฝั่งของเสียไม่ได้เอาศพของ rairak ออกไปด้วยนะผมเลยทำให้แบบ ปืนน้อยลงแล้วทีนี้ปืนก็เล่นยาก พอตัดปืนออกไปได้เนี่ยทีนี้เป็นอะไรที่ง่ายเลยแล้วผมปืนวงไฟปืนในรถคือทำงานได้ดีมากของเสียไม่ได้ในไฟ2ในที่สุดก็เอาชนะไปได้ในไฟ2นะครับส่วนสกอร์เนี่ย21ประมาณนี้ในฝั่งของไรลักษณ์ที่เอาชนะไฟแรกมาได้เนาะแล้วทีนี้พอจบไฟ2เนี่ยเสียไม่ได้ก็อุ้มในฝั่งของไรลักษณ์จนสกอร์มันมาเบียดเบียดกันที่20กว่าถ้าจำไม่ผิด20กว่าแต่ผมไม่แน่ใจว่า20เท่าไหร่นะครับ แล้วทีนี้ก็มาเกิดไฟ3คือต้องบอกว่าช่วงไฟ2เนี่ยพอหลังจากอุ้มอะไรเสร็จเนี่ยเสียไม่ได้ก็ ไม่ได้แบบไปลูปเขานะไม่ลูปก็คือเล่นไฟใหญ่ไฟ3ต่อเลยสนามบินล่างโอ้โหไฟ3นี่คือต้องบอกว่าโคตรมันแบบที่ว่าไฟ2เนี่ยผมว่ามันแล้วไฟ3มันกว่ามันเห็นภาพที่ว่าเสียไม่ได้ลงไม่ดีเหมือนไฟ2เลยเริ่มต้นมาไม่ดีสักเท่าไหร่แต่พอช่วงกลางๆไฟเนี่ยกลับขึ้นมานะผมแต่จะโดนไรลักษณ์เนี่ยกลืนไปแล้วเนื่องด้วยไรลักษณ์เอาศพออกยากด้วยเลยผมมองว่าปืนของเสียไม่ได้เนี่ยทำหน้าที่ได้ดีคือไรลักษณ์เอาศพของเสียไม่ได้ออกยากพอมันเอาศพออกยากเนี่ยศพมันก็จะอยู่ในวงไฟนั่นแหละแล้วผมก็ถ้ารีขึ้นมาได้ก็คือกลับขึ้นมานะผมทีนี้รีกลับมาได้ก็เสียไม่ได้กลับขึ้นมาอีกแล้ว แล้วผมคือภาพเนี่ยมันจะเหมือนไฟ2ละ ภาพรูปแบบการเล่นเนี่ยจะเหมือนไฟ2เลยทีนี้เสียไม่ได้จะกลืนแล้วนะผมจะกลืนผมว่าจะจบด้วยเสียไม่ได้นะไฟ3แต่ปรากฏว่าการที่เสียไม่ได้ไม่เอาศพออกเช่นเดียวกันนะถ้าใครดูจะดูเนี่ยจะรู้เลยช่วงท้ายๆเสียไม่ได้เอาศพเนี่ยมากองรวมไว้ 4-5 คนละตรงนั้นนะเยอะมากแต่ว่าไรลักษณ์จะอยู่อีกโซนหนึ่งซึ่งโซนหน้ากับโซนหลังเนี่ยมันเหมือนกับจะคู่คี่สูสีละนะผม แต่ทีนี้พอเสียไม่ได้กักศพไรลักษณ์เนี่ยดูเหมือนเสียไม่ได้จะเยอะกว่าละดำจะกลืนแต่ทีนี้ไม่ได้เอาศพออกผมไม่แน่ใจว่าตัวศพออกไปไหนหรือว่าไม่ได้โฟกัสเอาศพออกนะตอนนั้นคาดว่านะผมคาดว่าเขาน่าจะคิดว่าน่าจะเอาอยู่น่าจะปิดได้นะผมแต่ปรากฏว่าปิดไม่อยู่ครับไรลักษณ์ รีขึ้นมาอีกรอบนะผมรีขึ้นมารอบนี้คือ เต็มระบบเลยปืนบนรถปืนวงไฟคือตัวปืนกลับมาหมดเลยอ่ะในขณะที่ปืนของเสียไม่ได้เนี่ยมันกระจัดกระจายแล้วก็โดนปิดไปหลายคนนะผมก็กลายเป็นไรลักษณ์กลับมากลืนแบบสุดมันเลยจริงๆต้องบอกว่าไรลักษณ์นี่รีโคตรโหดรีไฟโหดจัดนะไฟ3ถ้าใครดูคือรีกันเร็วมากโคตรเก่งอ่ะรีไฟอ่ะ แล้วก็เอาชนะเสียไม่ได้ไปในไฟ3นะแบบโคตรมันไฟ4ก็เหมือนกับเล่นสนุกสนุกกันแล้วช่วงเวลามันไม่ทันละก็สรุปก็เป็นไร้ลักษณ์นะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์น่าจะ40ป่ะ 43 หรือเปล่าผมไม่แน่ใจส่วนทางด้านของเสียไม่ได้น่าจะประมาณอยู่ที่ 23 หรือ 22 นี่แหละนะประมาณนี้ก็เป็น rairak เอาชนะไปได้เนาะสำหรับกิจกรรม All Star ในรอบนี้เนาะในรอบต่อไปก็ต้องไปเล่นในบ้านของ rairak ก็เหมือนเดียวกันนะผมก็มีโอกาสอยู่สำหรับในฝั่งของเสียไม่ได้ เพราะว่าสกอร์เนี่ย มันยังไม่ได้ขาดมากนะผมถือว่า มีโอกาสอยู่นะผมถ้าวางแผนไว้ดีนะครับ ก็น่าติดตามสำหรับคู่นี้แล้วผมก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าผมกล่าวผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผมแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ